นี่ครับพี่น้อง กำลังตัดแต่งกิ่งอยู่ครับ ครับ เป็นงานสวนครับผม กำลังแต่งกิ่งครับผม เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ เป็นงานที่สบายๆ ครับ ขึ้นรถครับ อยู่เทิงรถ
ผ่านก็นั่งเล่น
แต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม ครับพี่น้อง งานมื้อนี้ครับผม ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม พบพ้อกับผมอีกคือเก่าแล้วครับ หนุ่มอีสานโปรตุเกสงานสวนพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่ได้หาอยู่หากินพี่น้อง มาเฮ็ดงานนะครับ งานมื้อนี้ก็เป็นงานที่ตัดแต่งง่าบักกีวีนะครับ หลังจากที่เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดเนาะครับเนาะ พี่ไทยเฮาก็มีอยู่สี่คนครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นงานสวนโปรตุเกสครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นแต่งกิ่งบักกีวีกับตัดผักกะหน่อนเนาะครับเนาะ ส่วนตัดผักกะหน่อนเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งการตัดกิ่งบักกีวีก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง กำลังตัดแต่งกิ่งอยู่ครับ ครับ เป็นงานสวนครับผม กำลังแต่งกิ่งครับผม เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ เป็นงานที่สบายๆ ครับ ขึ้นรถครับ อยู่เทิงรถ
ผ่านก็นั่งเล่น
แต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม ครับพี่น้อง งานมื้อนี้ครับผม ประมาณนี้แหละครับ กำลังดึงง่าอยู่ครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นคนโปรตุเกสแล้วครับพี่น้อง เป็นพี่ไทยเฮาอีกสองคนอยู่ทางพุ้นครับ ครับพี่น้อง ตัดจังซี่แหละครับผม ตัดเครือออกครับนี่ ครับเครือ ตัดจังซี่ละพี่น้องเอ้ย เกษตรโปรตุเกสครับผม จนฮอด 5 โมงพุ้นละ งานมื้อนี้ ตัดไปเรื่อยๆ ครับ เมื่อยก็พักติ เมื่อยก็เซาพักนะพี่น้องเอ้ย
จะนอน
โอ้ สินอนพุ้นวะ ปัดทิโท เมื่อยก็นอนพุ้นนะพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็ตัดอยู่ เมื่อยก็นอนพุ้นนะ เมื่อยก็นอนพะนะ คันรถหนึ่งสิขึ้นสองคนพี่น้อง ตัดจังซี่แหละครับ เบิดมื้อเบิดเว็น
เสียปูแล้วก็นอน ผู้ตัด ทำเมียรถคันบักกวาง
นี่ครับ ขึ้นยืนอยู่เทิงรถเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ตัดแต่ง เอาไปเก็บปีหน้าครับผม จังซี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนว่าฮอด 5 โมงแลงพุ้นละ
พอดีสุดของพี่น้อง 5 โมงแลง
มื้อหนึ่งเอาสองข้องบ่
แม่น
ปะโถ สุดยอด
เอาเช้าของหนึ่ง แลงของหนึ่ง
โอ้ย
เขาบ่กล้าไล่ออกหรอก
นี่แหละครับพี่น้องครับ เกษตรโปรตุเกส ช่วงนี้เป็นช่วงตัดแต่งกิ่งหมากกีวีครับพี่น้อง ง่ายๆ ตัดไปเรื่อย
ๆ โอ้ มันม่วนเขารอแค่แลนเนี่ย ตัดเนี่ย
นี่แหละครับผม พี่น้อง คนโปรตุเกสครับผม ฮัลโหล
Hello.
เอ้ย Quatro minutos.
4 minutos?
No sei.
Não.
ครับพี่น้อง บรรยากาศเฮ็ดงานครับ
Acabou.
ใกล้สิได้เลิกแล้วครับผม งานมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ 4 โมงกว่าแล้วพี่น้อง 4 โมง 50 กว่าแล้วครับ คลิปนี้ก็แม่นสิได้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งการตัดแต่งกิ่งกีวีครับผม ไปแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ